ขวดมันเลย
ขวด ขวดคว่ำครับพี่น้อง เอามาเอา
มันบ่ตายบ่
บ่
เอาง่าย มันตาย
ไปแล้วเนาะ
เห็นตัวอยู่บ่
เห็นอยู่หั่น ดินหนาวอยู่ แต่ว่ายังบ่บัดทีนี้
เออ ยัง
มันอยู่วางนี่ตัวมัน
เฮาไปตีไงมันสิดิ้น
เฮาหันได้ตีเด้ มันเห็นเฮา
บ่ คันเฮาตีน้ำปุ๊บมันสิดิ้นงอมๆ นั่นเด้หางแม่งดิ้นขึ้นมา หันหาง นี่ตัวปลา มันสิขึ้นมา กำก็บ่ได้เด้อเว้ย เอ้า มาแต่ โอ้ย
ดูได้ปะ
มันบ่ได้กินครับ อันขวดแตกนะ ขวดบ่เห็นนะ
นี่บ่ หลังนี่บ่
งานแม่นนั่นล่ะคุณ มันบ่ว่ามันอยู่ๆ ไปนั่น
พี่ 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 เอ๊ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้
โอ้ เพื่อนตัวปลาไหลอะ มันไปดึงขวดมาพี่ปะ ตายไป ตายแล้ว ตายแล้ว เอาไงอยู่
ตายแล้วบ่
บ่ทันตายวะ พ่อเนาะ ได้ละขวดให้ตัววะ มันไปดึงของมาได้วะ ขวดบ่เห็นนี่บ่ ตายดอก สิไปตัดเจ็บ
พี่ขวดเอียงตั้งพี่
บ่ถือนี่
บ่
บ่ถือ บ่ ใช่ จ้า ใช่ดอกขวดกัน ปีนลงๆ อยู่แหละ
นี่คนสวัสดีครับ
บ่ขวดขาด ทำไมเขาเลิก ท่อ ตัวสวยครับ ตัวสวย ใส่สวย ผมบ่ตายนี่เอาบ่ได้อีกตัวนี้
มันนำบักเอผัดเสียเลย ผัด
ท่อ ตัวสวยครับ ตัวสวย ใส่สวย ผมบ่ตายนี่เอาบ่ได้อีกตัวนี้
มันนำบักเอผัดเสียเลย ผัด
ขวดมันเลย
ลายงามตัว